สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ช่วงนี้มาอยู่ในช่วงล่าท้าผี ซึ่ง กูไม่ได้เอาไฟฉายมา ไอ้เช็ดเข้ นั่นมันอะไรนะ อุ้ยไฟฉาย อุ้ยไฟฉายใครตก อุ้ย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 ใจเย็นเพื่อนกระตุกกระตุก แล้วยังไงต่อครับ เราต้องเดินไปเรื่อยๆอะไปหาทางออกแล้วยังไงเนี่ย อุ้ย อะไรอ่ะนะอุ้ย เสียง ฉันได้ยินเสียง ผมว่าผมได้ยินเสียง เป็นเสียงเดินของ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่อยากหันมองหลังเลยอ่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยเสียงนะเฮ้ย โอ้ my god นะ ทางยาวแบบนี้ผม มา ร้องไห้ <laughs> น่าจะเซิร์ฟเน่าไม่เซิร์ฟเน่ากับเน็ตก็เน่า เอาว่ะ มาดูกันว่า อุ้ย ผมว่าผมเจอแล้ว มันดังอยู่ขวามือผม ไอ้สัตว์ ตกใจ ก็กลุ่มกันไว้ bro มาแล้วมันมาแล้วดู อุ้ย เอาล่ะ นายนำทางไปสิ ฉันไปไม่ดู เราต้องหาอะไรแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรก่อน เสียงมันอยู่ขวาซ้ายมือครับซ้าย อุ้ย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 ไอ้เหี้ยอุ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 ้ยวิ่งเดี๋ยวสัตว์วิ่ง เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยโอ้เสียงโอ้เสียง อุ้ย ไอ้สัตว์แล้วมันมาดักหน้า มันรู้